สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก Jaesecondhand ครับผม วันนี้นะครับเรามีวิธีแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ แล้วก็ iPad นะครับ นี่ครับ ว่าเวลาเราปิดเนี่ย เราจะปิดเนี่ย เรากดปิดมันไม่ปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกดค้างมันไม่ปิดนะครับ ซึ่งบางคนก็มาปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ทั่วไป แล้วก็มาปิดเครื่องเห็นไหมครับ เนี่ยปิดเครื่องนะครับ iPhone ก็เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ เพียงแค่กดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มนี่ฮะเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ นี่ครับ เป็นปุ่มปิดเครื่องวิธีลัดนะครับ นี่ครับ กดพร้อมกันเห็นไหมฮะมันจะบอกว่าเลื่อนปิดเครื่องนะครับ iPhone ก็เหมือนกัน นี่ครับ iPhone เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปุ่มบวกนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มบวกนี่นะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเครื่องนะครับ เนี่ยถ้าเราปิดแล้วมันมันไม่ปิดนะฮะเนี่ยกดค้างมันก็ไม่ปิด มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างนี้ให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่ม power แล้วก็เนี่ยสองปุ่มเนี่ยหนึ่งสองพร้อมกันเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกให้เราปิดเครื่อง เราก็กดปิดนี่ปิดแล้วครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ